สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับคุณวาทินีสกลางและผมกิติกรนันทวงศ์ครับ
ค่ะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะที่ประชุมคณะกรรมการบริหารข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษากระทรวงศึกษาธิการเห็นชอบให้มีการพัฒนาระบบสารสนเทศด้านการศึกษาระดับกระทรวงโดยเริ่มที่การพัฒนาระบบสารสนเทศกลางกระทรวงศึกษาธิการค่ะ นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการบริหารข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาซึ่งที่ประชุมได้เห็นชอบแผนปฏิบัติการด้านข้อมูลสารสนเทศประจำปีรวมถึงแบบรายการข้อมูลประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเป็นแนวปฏิบัติในการบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาให้มีความครอบคลุมสถานศึกษาและหน่วยงานทางรัฐทางการศึกษาโดยแผนปฏิบัติการดังกล่าวจะประกอบด้วย สามสิบ กิจกรรมหลักส่วนรายการและรูปแบบข้อมูลรายบุคคลของนักเรียนนักศึกษามีจำนวน หกสิบสาม รายการ บุคลากร สี่สิบเจ็ด รายการ สถานศึกษา สี่สิบเจ็ด รายการ และแบบจัดเก็บข้อมูลสถิติด้านการศึกษาประกอบด้วยแบบฟอร์มที่จัดเก็บ ยี่สิบเจ็ด แบบ ที่ประชุมกระทรวงศึกษาธิการยังได้พัฒนาระบบสารสนเทศด้านการศึกษาระดับกระทรวงโดยมีการพัฒนาระบบสารสนเทศกลางของกระทรวงศึกษาธิการที่ใช้งานในปัจจุบันประกอบด้วย หนึ่ง ระบบตรวจสอบข้อมูลรายบุคคล สอง ระบบสารสนเทศพื้นฐานด้านการศึกษา สาม ระบบบริการสารสนเทศด้านการศึกษา สี่ ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ ด้านการศึกษา ห้า ระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการด้านการศึกษา หก ระบบฐานข้อมูลประชากรในวัยเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เจ็ด ระบบมาตรฐานข้อมูลเพื่อบูรณาการระบบสารสนเทศทางการศึกษา และ แปด ระบบฐานข้อมูลสถานศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัตินอกจากนี้ที่ประชุมได้เห็นชอบแต่งตั้งคณะกรรมการติดตามประเมินผลการพัฒนาข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาซึ่งมีองค์ประกอบคณะกรรมการจำนวน เจ็ด คน มีผู้บริหารเทคโนโลยีสารสนเทศระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน มีหน้าที่ให้คำแนะนำการดำเนินงานของสถานศึกษา หน่วยงานและส่วนราชการกำกับติดตามและประเมินผลการดำเนินงานค่ะ
ที่ประชุมองค์กรหลักมอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานไปจัดทำแผนแนวทางการแก้ไขพระราชบัญญัติกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และระเบียบที่เกี่ยวข้องเพื่อขยายการให้บริการอาหารกลางวันแก่เด็กครับ นายจาตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายให้ปลัดกระทรวงศึกษาธิการดร.สุทธศรีวงศ์สมานแถลงผลการประชุมผู้บริหารองค์กรหลัก ในประเด็นเรื่องกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษาดังนี้ โครงการอาหารกลางวันได้รับงบประมาณสนับสนุนจากรัฐบาลวงเงิน หกพัน ล้านบาทและในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กระทรวงศึกษาธิการได้ถ่ายโอนงบประมาณค่าอาหารกลางวันไปให้กระทรวงมหาดไทยและกรมการส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเพื่อจัดตั้งและจัดสรรงบประมาณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปัจจุบัน ต่อมาได้ปรับเงินค่าอาหารกลางวันจาก สิบสาม บาทเป็น ยี่สิบ บาท สำหรับการดำเนินโครงการอาหารกลางวันใช้งบประมาณจาก สอง ส่วนคือ ส่วนที่ หนึ่ง เงินอุดหนุนจากรัฐบาลตามรายหัวนักเรียน และส่วนที่ สอง กองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษาที่กำหนดให้กองทุนนำดอกผลของวงเงินเริ่มต้นมาใช้ในการส่งเสริมผลผลิตโครงการอาหารกลางวันช่วยเหลือนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ นอกจากนี้กระทรวงศึกษาธิการยังให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานไปจัดทำแผนการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันอาทิเช่นการแก้ไขพระราชบัญญัติกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และระเบียบที่เกี่ยวข้องเพื่อขยายการให้บริการอาหารกลางวันจากนักเรียนป หนึ่ง ถึงป หก เป็นนักเรียนชั้นอนุบาลถึงม สาม พร้อมทั้งจัดประชาพิจารณ์ผู้เกี่ยวข้องใน สี่ ภูมิภาค จัดทำฐานข้อมูลสารสนเทศและการประชาสัมพันธ์
เรื่องของกองทุนอาหารกลางวันค่ะ กองทุนอาหารกลางวันเนี่ยเป็นกองทุนที่ได้รับงบประมาณนะคะ หกพัน ล้านนะคะ ในเรื่องของการนำดอกผลมาใช้ในการ แก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการของเด็กนะคะ ส่งเสริม ในเรื่องของสุขภาพอนามัย ส่งเสริมเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน แล้วก็ส่งเสริมการพัฒนา ผู้เรียนอย่างยั่งยืนนะคะ ใน เรื่องนี้นะคะ ท่านสพฐนะคะ โดยท่าน ผู้อำนวยการแสงไทยก็ได้รายงานนะคะ ว่าจากที่มติคณะรัฐมนตรีเนี่ย ได้เพิ่มเงินค่าอาหารกลางวันจาก สิบสาม บาทเป็น ยี่สิบ บาทนะคะ ทาง กระทรวงศึกษาธิการก็ได้ปรับนะคะ นำมาปรับในเรื่องของ คล้ายๆว่าเป็นอาหารที่จะให้กับเด็กเพื่อที่จะให้ มีคุณได้รับสารอาหารนอกจากได้เพิ่มขึ้นครบห้าหมู่แล้วเนี่ย ปริมาณอาหารนะคะที่จะให้นะคะตาม สัดส่วนนะคะจากสิบสามบาทเป็นยี่สิบบาทนะคะก็จะมีการปรับในเรื่องของตำรับอาหารนะคะในเรื่องของการ จัด ตารางคล้ายๆว่าเป็นรายการอาหารนะคะซึ่งขณะนี้สพฐ.ก็ได้ทำเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำเป็นคู่มือการปรุงการเตรียมอาหารให้กับเด็กอีกส่วนหนึ่งทางสพฐ.ก็ได้รายงานว่า ก็จะพยายามกำลังปรับระเบียบของกองทุนซึ่งระเบียบเนี้ยก็จะปรับให้สามารถที่จะให้เงินกองทุนนั้นให้ เป็นประโยชน์กับเด็กอนุบาลและถึงชั้นม.สาม ได้นะคะการวางมาตรฐานนะคะแล้วก็ ทำอย่างไรถึงจะให้เอกชนเขาเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ บางทีงบประมาณเราเนี่ยในระเบียบระบุไว้ว่าให้โอนเฉพาะไปที่เฉพาะที่โรงเรียนแต่ถ้าเราปรับระเบียบใหม่เนี่ยเราอาจจะมองว่าหน่วยงานไหนที่สามารถเข้ามาช่วยเหลือเด็กได้ไม่ว่าจะเป็นอาชีวศึกษานะคะอุดมศึกษาหรือจะเป็นภาคเอกชนให้เข้ามาร่วมกันดำเนินการเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะต้องดูระเบียบหรือแม้แต่ในปัจจุบันเนี่ยระเบียบเดิมเนี่ยว่าระบบบริหารจัดการระเบียบเดิมเพื่อให้สามารถเน้นการมีส่วนร่วมของหน่วยงานต่างๆได้มากน้อยเพียงไรนะคะเพื่อให้โครงการนี้ ช่วยเหลือเด็กได้ไม่ไม่เฉพาะเรื่องของ โดยตรงแต่โดยอ้อมก็คือให้เขาได้มีความรู้ให้เขาสามารถดูแลตัวเองให้เขา ให้คุณครูให้ผู้บริหารหรือแม้แต่ผู้ปกครองเนี่ยสามารถดูแลเด็กได้แล้วก็ส่งไปสู่ความยั่งยืนต่อไปนะคะ
อย่างไรก็ตาม ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบแนวทางในการตรวจเยี่ยมโรงเรียนพื้นที่สูง และพื้นที่พิเศษว่า การเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนเหล่านี้จะต้องนำเสนอให้ได้ข้อมูลข้อสรุป หรือแนวทางที่จะสะท้อนภาพรวมของกระทรวงศึกษาธิการ มีการนำตัวอย่างโรงเรียนในโครงการของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นแบบอย่างหรือต่อยอดกับการดำเนินงานในโรงเรียนอื่นๆ รวมทั้งแนวทางปฏิบัติระดับเขตพื้นที่การศึกษา และการถอดบทเรียน เพื่อให้การเดินทางไปตรวจเยี่ยมเกิดประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม
มากันที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะ เตรียมกำหนดจุดเน้น สิบ นโยบายเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติในช่วงระยะเวลา สาม เดือนค่ะ ที่ประชุมติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยมีนายจตุรนต์ฉายแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในที่ประชุม พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ โดยนายชัยพฤกษ์เสรีรักษ์ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เปิดเผยหลังการประชุมว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ให้อาชีวศึกษา ไปกำหนดจุดเน้นแต่ละนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อจัดทำเป็นแผนปฏิบัติในช่วงระยะเวลา สาม เดือน ซึ่งอาชีวศึกษาได้เตรียมนำเสนอในอีก สอง เดือน พร้อมกันนี้จะมีการนำเสนอผลงานของอาชีวศึกษาในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา มีประเด็นสำคัญในการเพิ่มจำนวนผู้เรียนในสายอาชีวศึกษา การพัฒนาความรู้ความสามารถของแรงงานต่างด้าว และการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ของอาชีวศึกษา
ในวันนี้ทางอาชีวศึกษาได้มีโอกาสได้มารายงานท่านรัฐมนตรีว่าการเกี่ยวเรื่องความคืบหน้าในการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยเราได้ดึงเฉพาะนโยบายเด่นๆที่สำคัญตามนโยบาย สิบ นโยบาย เช่นในเรื่องของการเพิ่มผู้เรียนเรื่องของทวิภาคี การร่วมมือกับต่างประเทศ เรื่องอาเซียน ทุกเรื่องก็ได้มานำเสนอว่าแต่ละเรื่องเราได้ทำอะไรไปบ้าง มีความคืบหน้าไปถึงไหน ซึ่งก็ก็เท่าที่พูดคุยแล้วก็นำเรียนข้อมูลก็พบว่าส่วนใหญ่ก็เป็นไปตามนโยบาย มีเพียงบางเรื่องที่คิดว่าน่าจะต้องมีการเร่งรัดให้มันเข้มข้นมากขึ้น เช่นในเรื่องของการที่จะไป อบรม ให้กับแรงงานต่างด้าวให้มีทักษะทางอาชีพเพิ่มขึ้น ในเรื่องของภาพลักษณ์แม้ว่าเราจะทำไปเยอะแล้วก็น่าจะมีการปรับปรุงอะไรบางอย่าง พร้อมกันนั้นทางท่านรัฐมนตรีท่านก็ได้ให้แนวคิดหลายอย่าง สิ่งที่เป็นข้อสรุปใหญ่ๆก็คือว่า ท่านรัฐมนตรีก็มีแนวคิดว่าเพื่อให้งานมันออกมาเป็นรูปธรรม ก็อยากจะให้ทางอาชีวศึกษาเนี่ย ได้กำหนดจุดเน้นในแต่ละนโยบายว่านโยบายเรื่องนี้อยากจะเน้นเรื่องไหนนโยบายแต่ละข้อนี้จะเน้นอะไรบ้างเป็นพิเศษทั้งสิบนโยบาย แล้วก็ทำแผนปฏิบัติโดยเฉพาะในระยะนี้ลองทำมาเป็นแผนปฏิบัติการสามเดือนเลยว่าในช่วงสามเดือนนี้เนี่ย ในแต่ละนโยบายอยากจะทำอะไรและให้เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมโดยเฉพาะสิ่งที่จะประกาศได้ในเชิงนโยบายว่าตรงนี้สำเร็จแล้วเริ่มต้นแล้วแล้วก็จะอยู่อย่างยั่งยืน พร้อมกันนั้นก็ได้นำเรียนรัฐมนตรีว่า อีกสองเดือนข้างหน้าก็คือเดือนเมษายนเนี่ย เราก็จะครบหกเดือนของการทำงานทางอาชีวศึกษาเราก็จะนำเสนอผลงานในช่วงหกเดือนว่าในช่วงหกเดือนของปีงบประมาณนี้เนี่ยอาชีวะมีอะไรคืบหน้าอะไรไปบ้าง ซึ่งเป้าหมายใหญ่ของเราที่เร่งรัดงานทั้งหลายในช่วงนี้ก็คือว่าเราต้องการที่จะเพิ่มปริมาณผู้เรียนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องการสร้างกระแสสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้เห็นว่าเรียนอาชีวะแล้วดีอย่างไรอาชีวะกำลังก้าวหน้าอย่างไร แล้วก็มีความหวังในการพัฒนาแค่ไหนเพื่อจะให้พ่อแม่ให้กับเด็กเนี่ยเข้าใจและอยากเรียนอาชีวะมากขึ้นวันทุกอย่างเนี่ยเราจะเร่งในช่วงนี้โดยเฉพาะในช่วงเดือนเมษายน ก็จะเป็นช่วงที่สมัครเข้าเรียน แล้วก็สอบเข้าเรียนที่ต่างๆ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนเป็นเป้าหมายว่าหลายกิจกรรม สอง เดือนกว่านี้จะต้องลงตัวออกมาให้ได้
สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือสกอ.เร่งยกระดับมหาวิทยาลัยเพื่อพัฒนาประเทศให้เป็นแหล่งความรู้และนวัตกรรมให้กับภาคอุตสาหกรรมภาคการผลิตและการบริการโดยเน้นการพัฒนาหลักสูตรและส่งเสริมการวิจัยครับ ศาสตราจารย์พิเศษทศพรสิริสัมพันธ์เลขาธิการกรรมการการอุดมศึกษากล่าวแก่คณะอธิการบดีและผู้บริหารมหาวิทยาลัยในเขตภาคเหนือในการประชุมสัมมนาสกอ.สัญจรครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายว่า จากแนวความคิดจะยกระดับมหาวิทยาลัยไทยให้ติดระดับโลกไม่ใช่เรื่องง่ายนักแต่ถ้าจะยกระดับบางคณะหรือบางหลักสูตรก็มีทางเป็นไปได้ขณะที่มหาวิทยาลัยบางมหาวิทยาลัยติด World Class กลายเป็นหลักสูตรที่ได้รับการจัดอันดับระหว่าง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ของมหาวิทยาลัยโลกไปแล้วต่อไปเราคงใช้ มหาวิทยาลัยในการพัฒนาประเทศโดยต้องมาคิดกันว่าประเทศต้องการองค์ความรู้ประเภทใดมาต่อยอดในการพัฒนาสำหรับประเทศไทยนั้นก็ต้องมาดูกันว่าเราเก่งเรื่องอะไรเช่นการเกษตรพลังงานสิ่งแวดล้อมโลจิสติกส์เรื่องไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ การบริการทางการแพทย์อุตสาหกรรมเคมีรวมไปถึงเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวเป็นต้น โดยมหาวิทยาลัยจะต้องนำนวัตกรรมงานวิจัยและองค์ความรู้เข้ามาช่วยต่อยอดให้เกิดการพัฒนาให้มากขึ้นซึ่งในปัจจุบันก็มีอยู่แต่ยังไม่มากนัก
นะครับก็คือมีแนวความคิดว่า เราอยากที่จะยกระดับสถาบันอุดมศึกษาของเราให้มี การจัดอันดับอยู่ในระดับโลกที่เรียกว่า World Ranking University นะครับผมผมมาอยู่ สามสี่ เดือนเนี่ยผมคิดว่าถ้าจะยกทั้งมหาวิทยาลัยเลย นะครับขึ้นไปเป็นมหาวิทยาลัยอยู่ใน top หนึ่งร้อย ของโลกเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นจุฬาหรือมหิดลหรือธรรมศาสตร์เหล่านี้ก็ตามหรือมหาวิทยาลัยอื่นก็ตามนะครับ ไม่ง่ายนะนะครับแต่ถ้าเรา ยกบางคณะหรือบางหลักสูตรเนี่ยน่าจะมีความเป็นไปได้นะครับแล้วก็มีลักษณะอย่างนั้นจริงๆนะครับผมไปดู breakdown ของ คิว เอส Ranking นะครับขณะนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัย World Class ไปแล้วนะครับหลายหน่วยงาน กลายเป็นหลักสูตรที่ได้รับการ ranking นะครับอยู่ในระดับ ช่วง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ของมหาวิทยาลัยโลก ไปแล้วนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าในขณะนี้เนี่ยจริงๆแล้วหลายแห่งของเราก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ เราคงจะต้องใช้มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับเป็นเครื่องยนต์กลไกในการพัฒนาประเทศเช่นเช่นที่หลายๆประเทศเขาได้ใช้กันนะครับ ทีนี้ในแต่ละประเทศก็ต้องมานั่งคิดกันนะครับว่าประเทศนั้นๆเนี่ย ต้องการองค์ความรู้ต้องการนวัตกรรมจากมหาวิทยาลัยเรื่องใดเพื่อไปต่อยอดขีดความสามารถทางด้านการแข่งขันของประเทศเขานะครับ ประเทศไทยเดี๋ยวผมจะให้ดูที่สวทนนะครับได้ทำการวิเคราะห์เอาไว้เมื่อหลายปีก่อนวันนี้เราก็ยังต้องค้นหาต่อนะฮะว่าประเทศไทยเราจะเก่งในเรื่องอะไร จะทิศมีทิศทางการพัฒนาประเทศในเรื่องอะไรแต่เท่าที่ดูๆแล้วเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นแปดเรื่องหรือสิบเรื่องที่เรามีศักยภาพสูงสุดเช่นในเรื่องของเกษตรเรื่องพลังงานสิ่งแวดล้อมเรื่องโลจิสติกส์ถ้าเขาจะทำรถไฟ ระบบรางต่อไปเรื่องไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ medical hub อุตสาหกรรมเคมีต่างๆเหล่านั้นรวมไปถึงที่เรามีเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับเศรษฐกิจสร้างสรรค์นี้ก็กว้างนะครับอย่างของเรานี่ก็สามารถที่จะเอาวัฒนธรรมล้านนานะครับมาใช้เหมือนกับเกาหลีนะครับแดจังกึมอะไรต่างๆเหล่านั้นเพื่อใช้ในเชิงของการโปรโมท tourism อะไรต่างๆได้ หรือทางเหนือเนี่ยผมก็จำได้เขาก็ทำยุทธศาสตร์ในเรื่องของการเป็น Northern Food Valley นะครับคำถามใหญ่ที่สุดก็คือว่า สมัยตอนที่ผมเป็นเลขากพลก็เนี่ยทำยุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัดจังหวัดต่างๆสมมติทางเหนือเนี่ยเขาทำ Northern Food Valley เสร็จแล้ว คำถามที่ใหญ่กว่านั้นก็คือว่า นวัตกรรมองค์ความรู้ที่จะมาช่วยในเรื่องของ Northern Food Valley เพื่อที่จะเอาผลิตผล มาทำการต่อยอดแล้วก็เอาไปขายจะเอาความรู้จากไหนมาก็ต้องเอาความรู้จากมหาวิทยาลัยเหล่านั้นแหละ ฉะนั้นคำถามที่เกิดขึ้นก็คือว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับความเชื่อมโยงระหว่างมหาวิทยาลัยกับการพัฒนาประเทศและภาคอุตสาหกรรมภาคธุรกิจเนี่ย เราก็พยายามที่จะเชื่อมกันนะครับแต่มันก็ยังไม่สนิทนะนะครับอันนี้ก็คงเป็นจุดที่ต่อไปเราคงต้องเน้นตรงนี้มากขึ้นแล้วก็คงต้องหา Center of Excellence เมื่อกี้นี้นะครับทั้งสิบหัวข้อของสวทนที่ identify ไว้แต่วันนี้สกอกำลังกำลังถกกันอยู่นะครับว่าสิบประเด็นนั้นเนี่ยมันใช่หรือเปล่าหรือมันอาจจะมีเรื่องอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาหรือบางเรื่องมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ
สำหรับในช่วงบ่ายเป็นการแลกเปลี่ยนและรับฟังความคิดเห็นระหว่างผู้บริหารของสกอ.และผู้บริหารจากมหาวิทยาลัยในพื้นที่ภาคเหนือในประเด็นต่างๆ เช่น มาตรฐานหลักสูตรและการเรียนการสอน การงบประมาณ อัตรากำลังและบุคลากรเป็นต้น อันหนึ่ง การจัดสัมมนาสกอ.สัญจรในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของปีนี้ และจะจัดสัญจรไปในภาคอื่นๆอีก เช่น ภาคอีสานจะจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยสุรนารี ภาคใต้จัดที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ภาคกลางและภาคตะวันออกจะจัดที่กรุงเทพมหานครต่อไป
จากสกอสัญจรจังหวัดเชียงรายนะคะ มาต่อกันที่โครงการคิดทุงคิดถุงค่ะ กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมร่วมกับบริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชน และมูลนิธิโลกสีเขียวเดินหน้าโครงการคิดทุงคิดถุงซีซั่นสาม ชวนคนไทยลดใช้ถุงพลาสติก ปลูกจิตสำนึกให้เกิดพฤติกรรมการใช้ถุงพลาสติกอย่างจริงจังและต่อเนื่องค่ะ นายจตุพรบุรุษพัฒน์อธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวว่าโครงการคิดทุงคิดถุงซีซั่นสามมุ่งเน้นส่งเสริมให้เยาวชนเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงการบริโภคสู่สังคมสีเขียวตลอดจนสร้างความตระหนักและสำนึกร่วมในการรู้จักคิดรู้จักใช้ลดการใช้ถุงพลาสติกรวมทั้งลดปริมาณขยะเพื่อไม่ให้เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมภายใต้แนวคิดคนไทยหัวใจสีเขียวด้านนายสุวิทย์กิ่งแก้วรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชนผู้บริหาร เซเว่น อีเลฟเว่น กล่าวว่า ซี พี โอ มีนโยบายรณรงค์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่องโดยได้พัฒนากิจกรรมต่างๆเพื่อสร้างการรับรู้ต่อสาธารณชนรวมถึงส่งเสริมให้พนักงานและลูกค้าร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น มีส่วนร่วมในการลดใช้ถุงพลาสติกเพื่อสร้างค่านิยมใหม่คิดก่อนใช้ถุงพลาสติก และปฏิเสธการรับถุงพลาสติกและในปีนี้ทุกภาคีเครือข่ายได้มุ่งเน้นที่กลุ่มเป้าหมายหลักคือเยาวชน ทั้งนี้การต่อยอดโครงการคิดทุงคิดถุงซีซั่นสามได้ร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและองค์กรอิสระด้วยการรณรงค์ผ่านสื่อประชาสัมพันธ์แอนิเมชันภายใต้แนวคิดครอบครัวถุงชุดอย่าพรากครอบครัวจากไปจากฉันเพื่อให้ถึงให้เพื่อให้นึกถึงโทษของถุงพลาสติกในรูปแบบต่างๆโดยนำเสนอผ่านสื่อต่างๆอาทิโทรทัศน์วิทยุนิตยสารสื่อนอกบ้านและสื่อออนไลน์ที่เข้าถึงเยาวชนและคนรุ่นใหม่ ขณะเดียวกันตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปยังมีกิจกรรมสคูลทัวร์ให้กับนักเรียนประถมศึกษาและมัธยมศึกษาทั่วภูมิภาค และจัดตั้งชมรมคิดทุงคิดถุงให้เกิดขึ้นภายในโรงเรียนอย่างเป็นรูปธรรมโดยมีโรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรีเป็นโรงเรียนนำร่องส่วนโรงเรียนใดที่สนใจเข้าร่วมโครงการดังกล่าวติดต่อได้ที่บริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชนหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก สอง แปด หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คิดถุง ดอท คอม ค่ะ
ครับหลังจากที่เราลดการใช้ปริมาณของถุงพลาสติกแล้วนะครับเราก็มาต่อกันที่การทำลายลูกน้ำยุงลายกันดีกว่านะครับโดยที่คณะเภสัชศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยพะเยาได้ค้นคว้าน้ำมันสกัดจากมะแขว่นทำลายลูกน้ำยุงลายเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกพร้อมจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้การสกัดน้ำมันหอมระเหยจากพืชสมุนไพรในชุมชนครับ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุษบงจำเริญดารารัศมีผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยพะเยากล่าวว่า ดอกเตอร์มารีรักษ์อัดสินทองได้ศึกษาค้นคว้าพบว่าน้ำมันที่สกัดได้จากมะแขว่นสามารถใช้ทำลายลูกน้ำยุงลายได้โดยนำน้ำมันดังกล่าวมาใช้แทนทรายอะเบตซึ่งได้ผลเป็นอย่างดีทั้งนี้เนื่องจากมะแขว่นและตะไคร้หอมเป็นพืชสมุนไพรที่พบมากในจังหวัดพะเยาทางมหาวิทยาลัยพะเยาจึงมีแนวคิดที่จะตัดจัดตั้งศูนย์เรียนรู้การสกัดน้ำมันหอมระเหยจากสมุนไพรในชุมชนขึ้นเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้และขั้นตอนการสกัดน้ำมันและยังเป็นการสนับสนุนการใช้สมุนไพรแทนสารเคมีโดยศูนย์แห่งแรกจัดตั้งขึ้นที่ไร่ชาวดินอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาพร้อมตั้งเป้าหมายจะขยายศูนย์ให้ได้สามแห่งภายในระยะเวลาห้าปีและในเบื้องต้นทางมหาวิทยาลัยจะสนับสนุนให้ชุมชนสกัดน้ำมันหอมระเหยจากพืชสมุนไพรสี่ชนิดประกอบด้วยตะไคร้มะแขว่นสะระแหน่และไพลเนื่องจากสมุนไพรทั้งสี่ชนิดมีความต้องการในตลาดสูงนำไปประกอบในผลิตภัณฑ์ด้านเวชภัณฑ์ได้หลากหลายชนิด
ค่ะมาต่อกันที่สำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้หรือ โอ เค เอ็ม ดี ร่วมกับสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมและกรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดตัวผ้าไหมร่วมสมัย ห้าสิบ ชิ้นค่ะภายใต้โครงการ Modern Thai Silk สู่เวทีจัดแสดงสิ่งทอและผืนผ้าระดับโลกที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ผ้าไหมไทยร่วมสมัย ห้าสิบ ชิ้น ภายใต้โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาต้นแบบไหมไทยร่วมสมัย หรือ Modern Thai Silk กำลังจะถูกจัดแสดงในเวทีระดับโลกภายในงาน Premiere Vision สองพันสิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ในวันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ซึ่งเป็นงานแสดงอุตสาหกรรมสิ่งทออันดับหนึ่งของโลก ที่รวบรวมดีไซเนอร์จากแบรนด์แฟชั่นชั้นนำระดับโลกจำนวนมากมาย อาทิ กุชชี่ หลุยส์วิตตอง ชาแนล นายอารยะมาอิน รองผู้อำนวยการสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ หรือ โอ เค เอ็ม ดี กล่าวว่า ผ้าไหมไทยทั้ง ห้าสิบ ชิ้นงานนี้ได้ผ่านการวิจัยและพัฒนาตั้งแต่กระบวนการวิจัยเลี้ยงไหม สร้างนวัตกรรมการปั่นเส้นด้ายไหม รวมถึงพัฒนากระบวนการผลิตผืนผ้า กระบวนการตกแต่งสำเร็จการย้อมสีและพัฒนาลายพิมพ์ เพื่อให้ผ้าไหมไทยสามารถสวมใส่ได้ในทุกโอกาส ตลอดจนมุ่งสู่ตลาดการค้าสากลอย่างเต็มรูปแบบ นายประดิษฐ์รัตนวิจิตราศิลป์รองผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาสิ่งทอกล่าวว่าแนวทางการพัฒนาผ้าไหมไทยอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ตอบสนองต่อตลาดสากลนั้นประกอบด้วยการสร้างความสวยงามด้วยความแวววาวการเน้นเพิ่มมิติบนเส้นด้ายและผืนผ้ารวมทั้งพัฒนาเนื้อผ้าและสีให้มีความพริ้วไหวไหลลื่นตลอดจนเน้นพัฒนาลวดลายที่โดดเด่นบนผ้าค่ะ
โรงพยาบาลแพทย์แผนไทยคิดค้นสูตรสมุนไพรเบญจอมฤตเป็นยาต้านเซลล์มะเร็งพร้อมแจกฟรีให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งตับนะครับในทุกสิทธิ์การรักษาครับ สมุนไพรไทยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งหลังจากพบว่าโรคมะเร็งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งโดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ประเทศไทยพบว่าผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งปีละประมาณ หกหมื่น รายหรือเสียชีวิตชั่วโมงละ เจ็ด คนโดยมะเร็งที่พบบ่อย ห้า อันดับแรกคือมะเร็งตับและทางเดินน้ำดีมะเร็งปอดมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้ใหญ่และมะเร็งปากมดลูกและทางองค์การอนามัยโลกได้กำหนดให้วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ของทุกๆปี เป็นวันมะเร็งโลกล่าสุดแพทย์แผนไทยได้คิดค้นนำสูตรยาสมุนไพรเบญจอมฤตที่มีสรรพคุณต้านเซลล์มะเร็งเพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็ง นายแพทย์ธวัชชัยกมลธรรมอธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกเปิดเผยสูตรยาสมุนไพรโบราณที่เรียกว่าเบญจอมฤตซึ่งเป็นสูตรยาในคัมภีร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์ ประกอบด้วยมหาหิงยาดำบริสุทธิ์รงทองมะกรูดขิงแห้งดีปลีพริกไทยรากทนดีและดีเกลือซึ่งจากการศึกษาพบว่ามีสรรพคุณต้านเซลล์มะเร็งโดยเฉพาะการรักษาโรคมะเร็งตับ และได้นำไปทดลองใช้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งในโรงพยาบาลเคียนซาและโรงพยาบาลวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งได้ผลดีจึงนำยาแคปซูลเบญจอมฤตมาขยายสู่ประชาชนทั่วไป ทั้งนี้ผู้ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งตับทุกสิทธิ์การรักษาสามารถติดต่อขอรับยาแคปซูลเบญจอมฤตได้ฟรีที่โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานยศเส หรือโทรสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง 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 สี่ สาม สอง หก สาม ศูนย์ สอง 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 สี่ สาม สอง หก สาม ครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการข่าวการศึกษาได้ทางช่อง ETV แห่งนี้ หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี และสามารถชมคลิปข่าวย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช อี ที วี นิวส์ ไทย ค่ะ
ครับและสำหรับวันนี้คุณวาทินีสักกลางและผมกิติกรนันทวงศ์พร้อมด้วยทีมข่าว ETV ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ